ดีค่ะ มันได้ให้มาแล้วค่ะเก่งๆ
เขาอีหลีเนาะเลขเนาะ
เราอีหลีเหรอ
บ่ได้คุยมา
พูดหยัง
เขาเจ๋งๆได้เนาะว่าหั่น
เก่งๆอ่ะเขาเก่งๆ
จั่งใดจังฮู้ว่าเลขอันสองเก้าสิบ่มา
ว่ามาอย่าปูไว้มากมัน
โอ
ว่าท่ากันยันเด้
้
ท่าอย่าไกลมันศูนย์วุบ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 
ให้มาเจ้วออีหลีเนาะ
จ้าว่ามา
มาอีหลี
ว่าไปว่าว่าเขาว่าเขาว่าเถียงเฮาอยู่ เราหยังกับเรายังบอกกันอยู่นั่นเด้ ก็เราให้เฮา
มันฝันบ่
ฝัน
ฝันว่าจั่งใดเจ๊
ฝันดีอยู่ขึ้นนี่ หันว่า เขาเอาถ้วยมาให้ตัวสองจาน มาล้างไว้ใส่แนวอยู่ได้กินให้เขา นั่นล้างไว้
ถ้วยอิหยัง
ถ้วยซ้ำแม่นนะ ถ้วยซ้ำมาแต่ใส่บุ
อืม
เพื่อกับฝัน
จั่งใดเอามาสองจาน
สองสามได้ยังเพีย
อืม
ถ้วยเป็นร้อยๆไหม ก็มาล้างไว้ไปให้เขาเจ้าไปเซ่
ฝันต่อหัวแต่เจ้ฝันว่ายังไง
กิน ฝันดีฝันต่อหวดเลย ฝันต่อหวดฝันหวดกอดฝันว่าขี่รถไฟ
อืม
รถไฟไปพ้นไปพ้น เมื่อคืนก็ว่าฝันดีแล้ว
ไปไสขึ้นขึ้น
ฝันดี
ขึ้นขึ้นรถไฟ
ฝันดีดี
อันนี้เห็นหยังครับนี่
สิถมดินค่ะมันต่ำ
บ่
น้ำสิไหลทางมันเข้าน่ะ
โอ
มันจะเป็น้โศก
จะซื้อที่
ใช่
ถือว่านี่บ่
ไม่ได้ซื้อที่หรอกที่หลานสิถมไว้มันตามสั่ง ถมไว้ตามคนมีเงินนั่นล่ะ
อืม เออ
ผมถิ่มไว้ซื้อดิ ไปสิว่าหยังปลูกบักคุ้งบักหยังของใครดิ
คนมีเงิน
ใช่
<laughs>
ไปสร้างให้หยัง
เออ
คนมาอยู่มันก็รักของรักแข็งบ่ให้มาอยู่ดอก
เออ อืม
หลายสร้างไม่ให้ไปอยู่ดอก
ถือกันได้ถมที่ตินี่
จ้าถมเทียนตัวจะปูมันให้
โอ
นี่หัวหน้าก็สิถือ้อีกว่าสิบอกสิบหาหวดพุ่น
โอ
เฮ้
้
มันบ่เสียปูถ้าเบิ่งโลด
มาให้หลายงวด
ให้ว่าต่อๆเรื่อยๆเดี๋ยวมาซุมื้อซุมื้อ
เลยพอดี มาเอาโลด
กี่งวดนะเพื่อนให้กี่งวดครับเนี่ย
สิบห้าหวดพุ่นมันก็สองหวด
โอ้
หวดสิมาอีก
นี่ว่าลูกสาวถือสามตัวโตด ลูก
จะว่าลูกไผ่ให้
ลูกไผ่เออ
ไผ่ถือเขาจะไปเยอะเที่ยวไปเขาไปตุลาโย เขาไปเมื่อไหร่เขาบวงสรวงเขาเลยถือจ้อย
เออ
ถึงตัวไหนเจ๊
เออ
ถือเจ็ดแปด เอ้าหกเจ็ดแปดล่ะ
โอ้สามตัวโต๊ด
เขาไปล้วนไปน้ำเฮ้าเหมือนน่ะนะ
โอ้ครับครับครับ
กลับมามาถือตั้งผัวตั้งเมียน่ะนะ
เออ
โอ้
ถือหกเจ็ดแปด
ใช่เขาไปเสื่อนกล้องวงจรปิดให้แม่ทั้งทั้งยันดิ
โอ
โอ
เดี๋ยวนี้ไม่กล้องวงจ
้
้
รเปิดมันก็เห็นนี่เนี่ย
เออ
เขาถือสาม
ไอ้สายค่อยมาเนี่ย
หลายไส้
ตัว
บักเขียวมากเขาเห็นด้วยเดี๋ยวบักเขียวบักกวางมันขึ้นก็เห็นจริงๆมันถึงมาล้างก็เห็นเบิดเปิดไว้
<laughs> เออ <laughs>
ใช้กล้องวงจรตัวนั่งมันเนี่ย นั่นทั้งเฮียน
โอ
ทั้งเฮียน้เพิ่นเพิ่นใช่ มันสดบทที่ท่านสมัยอย่างนี้
<laughs>
บักเขียวมากบักคือเดี๋ยวมันมาเขามาว่าหมาเฮาเอาบักเขียวมาตัวนี้ แล้วเอาโทรศัพท์ให้มันไม่ได้ไป
อืม อืม
เขาชาร์จไว้
โอ้แสดงว่าลูกสะใภ้นี่ได้สามตัวเลยป่ะครับ
มาละ ใช่
สิไปแก้บนวันนั้น
ไปแก้บนมากกับเขาตัวว่าว่าพ่อเคยเคยเคยมาแก้แล้วเที่ยวบอกเลยหมดก้อนก็ถึงสามโตมัน
อืม
เออ
ไปก็ถึงปอดละ
โอ้
พ่อก็ถึงแต่สามเก้า
เออ
เพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันว่าได้จอย
อืม
ปล่อยไป
อืม
สามศูนย์เก้ามันออกสามศูนย์หกนี่
เจ้วอสิตีเป็นตัวใดงวดนี้
มันออกศูนย์หกเลย ฮะ
งวดนี้ได้ตัวใดมาต่องวด
ได้มาแล้วแปดเก้าเก้า
ตัวใดก็
ตัวอะไรเลย
แปดเก้าเก้า
มันมาจากอะไรเจ๊
เฮาเทสคือได้แปดเก้าศูนย์น่าคือเอาเก้าเก้าสั่นเฮาเทสเลี่ยงไปแล้ว
แปดเก้าศูนย์จ้ะ
อืมเฮ็ดได้แปดเก้าศูนย์คือเอาแปดเก้าเก้าเฮาว่ารถไฟไหม
อืม
เลขเก่งเฮาเป็ดแปดเก้าศูนย์นี่นะ
นี่เลขเก่งป่ะครับนี่
เลขเข้าน่ะแล้วเข้าฝันจะปูไปปูไปแล้วล่ะเข้ามาเก่งเลขมันออกบางหันก็ยังแปดเก้าศูนย์
โอ
นี่บ่
้
เออมันคือเป็นเก้าเก้าอ่ะเนี่ย
เอา
เขาว่างูพันน่ะสองตัวเขาปล่อยไปสองแปดเก้าเก้า
อ๋อก็บ่แน่ กันไว้ก็ได้
นั่นล่ะ
แต่มันยังคาใจตรงแปดเก้าศูนย์
ใช่
อืม
อืม
เขามาเก่งเขาเขาเขามาเก่งแปดมันออกหกเจ็ดแปดดิหกแปดเก้า
ลูก หกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ดหกแปดเจ็ดเจ็ดกับแปดเก้าศูนย์มันลงมาไต่แปดเก้าศูนย์ออกแปดเก้าศูนย์เขาก็ปล่อยแปดเก้าเก้าเลยเขาก็ได้แปดเก้าศูนย์
อืม
อ่าเขาก็ปล่อยไปแปดเก้าศูนย์มันได้แปดเก้าเก้าเลยเลยเทสเอา
ลูกสะใภ้ถูกสามตัวโต๊ดเลย
ใช่เจ้าเอามาได้ใส่
ป๊าด
เขาจะไปน้ำโย
แล้วเพื่อนไปเอาเลขมาจากไหน
ตอนป้วนละป้พาไปเมื่อไหร่
โอ
เขาก็ไปจุดตู้เทสเอาตัว
้ ครับ
เขาก็มาซื้อเขาก็ถือเปาะทั้งผัวทั้งเมียตัวพ่อมาทาพ่อถือว่าบัวพ่อบ่ถือพ่อบ่ซื้อ <laughs> พ่อมีเงินหลายมาเถอะ
อืม <laughs> แต่ของเจ้วอนี่แปดเก้าเก้ากับแปดเก้าศูนย์
ใช่
ต่องวดกับพ่อ
นั่นล่ะ
สิถืออีกบ่งวดนี้กะว่า
ถูก
บ่มีพลาด
เอาโลดข้างล่างหกหกกันล่ะพ่อให้แม่นะหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
อืมมาแต่ใจหกหก
หกกับแปดเก้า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 หกกับถือเป็นตัวเดียวกันที่นั่ง
โอ้กลับหัว
เข้ากลับให้เจ้าเจ้าไหม
<laughs>
อ๋อ
อันย่ามบ่นั่นหมายว่าบ่กลับให้
อืม
ย่ามออกมาแพทเล็ดซะ
อืม
นั่นละ
หกเก้าเก้าเนาะ
มันนี่เขาไปธุระอยู่เขาบอกดุมก็เมียเขา
อืม
ชื่อยังบ่จำเขาดอก
อืมบัดนี้เช็คเบิ่งดู
นี่ละแม่นี่ละนี่ละนี่ละโอเค
แม่นป่ะเจ๊
แม่นมีเท่านี้ละ
อ๋อ อืมถือบ่สำรวจ
ถือนี่นะถือแล้วเขาแล้วเนี่ย เขาแล้วเนี่ย นี่นะเรียกว่าเขาเลย เพราะมันฝันดีแล้วมันขึ้นก็ได้ เนี่ย ยังพันไปเอกควงพันไปเอาดิล่ะ
ยัง
เรียกกันพันไปเอา
เลขยัง
เลขฟอนต์
เรียกฟอนพันไปเอาดิล่ะ
อืม
ใกล้มือพาเขาไปอยู่ฟอนเอาเงินอยู่
ไปไปฟ้อนเอาเนาะยานเนาะ
คือทัวฟอนเอาตัวฟอนไป
ไปที่ใดถือแค่นั้นนะ
ถูกสามตัวตลอดเด้อเวลาไปเนี่ยเจ๊
ไปควง
อืม
ไม่
ใช่เขาไปเขาไป
คนใดก็คนหนึ่งเนาะ
เขาเรียกว่าเขาไป
เอาเจ้วอต่องวดไว้ก่อนนะทีเด้อ
กดไลค์กดแชร์นะคะคลิปนี้เป็นแนวทางเจ้วอให้มาต่องวดแปดเก้าเก้ากับแปดเก้าศูนย์
แนวทางไป เออนี่ละเอานี่ละ
ค่ะ ก็สิได้ หกหกบ่มากบ่
หกหกมักอยู่
หกหกเก้าเก้า
เก้ากับหกหกตัวเดียวกันนะ
อืม
แต่มันเป็นเลขล่าง
อันนี้คือ ยังรออีกคือไปเลขควงเอา
อืมให้พ่วงเอา ไปอยู่
ไปฟ้อนเอาอยู่ลานพญานาคอีกเนาะ
จ้าไปพาเข้าไปอยู่
ลูกสะใภ้ถือสามตัวตรงสามตัวตึ๊ตรง
เจ๊
เขาถือกันแล้วเขาไปอยู่เขาบอกให้ฟังอยู่
อืม
เขาถูกเขาถูก
เขาโทรมา
อ๋อก็โชคดีเนาะ
เขาถูกสามตัวโต๊ด
เออทั้งโต๊ะทั้งเตียงแล้วละเขาถ้ากันถือพ่อถือว่าบอกเขาว่าถือก็สิ <laughs> ว่าถือจะสามเก่า บอกไปสามเก่าไม่ได้หกกับเก้าตัวเดียวกันเขาก็ได้ เขาว่าได้จ้อย
อืม ครับ
ดวงไพ่ดวงมันเนี่ยไปยังไงกันเลย
อืมอันนี้ก็ต่องวดไว้ก่อนเนาะ นะครับผม
โอ้วันนี้จะเอาไป
พอได้
แนวทางของเจ
เรื่อง
ค่าที่เขาเจ้า
วอนะครับไม่ยังนะ
อ่า
พอได้ให้ค่าที่เขาเจ้าสามล้าน
เท่าไหร่เจ๊งวดนี้จะเอาเท่าไหร่
สามล้าน
สามล้านนะคะ
หืม
เอาสามล้านไปละห้วย ซื้อที่
โอ้คือคักแต่
ถมที่เราก็จะเอาสามล้านไปละ
ว่า
แต่เบิ้งเด้อบ่เสียปู
เออ
สิเอาจักล้านก็จะ
สามล้านไปละงวดนี้
โอ
มาจริงๆ
้
สิเอาถึกสามตัวบ่
สามโตไปละ
ให้มันได้จักล้าน
สามล้าน
อ่า
สามล้านจะไปเห็นอย่างครับ
ไม่ค่าที่ไปเป็นที่คนเดียว
ไหนที่ตรงไหน
เนี่ยซื้อที่บนหลังสามล้าน
ที่กำลังถมอยู่เนี่ย
โอ
อ่า
้
สิสร้างคอนโดให้เอฟซีมาหาเนี่ยเอาเงี้ยปูหอให้
ว่า
หอให้มาฟ้อนสงกรานต์นี่ละ
ลูกสะใภ้นี่ถูกสามตัวป่ะเจ๊
ใช่ ถูกสามตัวเขาอยู่บ้านเขาผุด
อืม
เขาไปมันนี่เขาไปธุระ
ครับ
เขามาติดกล้องวงจรให้แล้ว
ที่ไปแก้บนวันนั้นเนี่ยเขาถูกอยู่คนเดียวเนี่ย
ใช่อ่ะเขาติดคนเดียวเขาว่าปูไปฟ้อนอะไรก็เขาสามตัวตัวเขามาเอาน้ำ
เออ
หัวหัวเขาฝันว่าได้ป่าอยู่เขาเป็นเสื้อ ปูเลยมาซื้อจ่อย
อืมงวดนี้ลูกสะใภ้ได้ยังครับเจ๊
ยังพอเจอกันว่าท่านมา
อ๋อ
<laughs> ถามปูดีดีดอก
เออ
อืม
คือว่าได้ค่าแค่ลูกไผ่กับลูกชาย
ได้กับเงินไผเงินมัน เงิน
เขาบ่แบ่งบ่เจ๊
บ่ ต่างคนต่างหาไผหามันนี่ล่ะ
เจ๊
ไผฟ้อนได้กัน
ก็เป็นแนวทาง
พันพันก็สิ
แปดเก้าศูนย์เหรอเจ้า
นะครับ ของเจ้วอนะครับ
แปดเก้าศูนย์
เออ
ผมให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับผม
แล้วแปดเก้าเก้าเอาบ่
แปดเก้าเก้ากันล่องซื้อ
แนวทางต่องวดไว้นะครับ
แปดเก้าศูนย์เท่า
ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็น
เท่าตัวไว้ซื้อ
ตาได้ได้นี่
กำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ
จ้า
แปดเก้าศูนย์
ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม
ข่อยเฮ็ดได้ ข่อยเฮ็ดได้เด้อ
ครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
หก เจ็ด แปด แปดอะ มันออกตัว